ตะโกนไปว่าต่อไป แล้วทหารก็จะส่งผู้รอดชีวิตเข้ามา โอเค เบเบ กด R ใช่ไหม เดี๋ยวขอสำรวจอื่นก่อน พี่คนนี้เขาทำอะไรวะเฮ้ยดูดิ ฮัลโหลพี่ทำอะไรอะ เฮียแม่งเบาไหวสัตว์ เบาไหวสัตว์สีเลงหงอยสัตว์
So, the first survivor.
โอเค ผู้รอดชีวิตคนแรกเข้ามาแล้ว เข้าไปใกล้เขาแล้วก็ดูให้ดี มีอาการอะไรที่คุณเห็นได้ทันทีล่ะ หน้าแดง เขาอาจกำลังอายอยู่นะฮะกำลังเขินๆเรา
Just look at how red his head
แน่นอนหัวเขาแดงเห็นไหมล่ะ คุณต้องบันทึกอาการของเขาทันทีใน Symptom Map โอเค บันทึกไงกด C เหรอ เขาอาจจะแค่เขินๆหรือเปล่า เพิ่งเข้ามาใหม่ ตารางอาการนะครับ Here are all known symptom นี่เป็นอาการทั้งหมดที่รู้เกี่ยวกับการติดเชื้อ mark อาการนั้นไว้เพื่อเป็นการตัดสินใจว่าเราควรจะให้ผู้รอดชีวิตไปอยู่ไหนดี แต่จงระวังไว้อย่างหนึ่ง มันมีอยู่หลากหลายอาการที่ผู้รอดชีวิตพยายามจะปกปิดมันไว้ ยังไงก็ตามแต่ต่อไปในอนาคตจะมีเครื่องมือให้คุณใช้จะง่ายขึ้น ถ้าหน้าแดงอย่างนี้คือยังไง
Quarantine zone. Stay calm.
ก็คือปลอดภัยใช่ไหมเครื่องหมายถูกติ๊กอย่างนี้
Belongings for inspection.
เขาอาจจะกำลังเขินไม่ก็เมาเหล้าขาว ดูทรงอาจจะแบบเครียดๆอะเมื่อแบบโอ้โหสักหน่อยก็ดีวะเออเหล้าขาวสักเป๊กสองเป๊กเออก็เลยหน้าแดงๆประมาณอย่างนั้น ในเคสที่เกิดขึ้นบ่อยที่สุดก็อาจจะเกิดจากสภาพแวดล้อมทั่วไปนะครับ ไม่ได้มีอาการอะไรอย่างอื่น หลังจากที่คุณระบุอาการแล้ว คุณต้องตัดสินใจว่าจะให้ผู้รอดชีวิตไปอยู่ที่ไหน Distribution Map มี Quarantine กักกันนะครับผม ส่งผู้รอดชีวิตเข้าไปที่ศูนย์กักกันนะครับผมในอาการที่ยังไม่แน่ชัดว่าจะติดเชื้อหรือไม่ แล้วก็คุณสามารถตรวจสอบเขาอีกได้ในวันถัดไป วันถัดๆไปประมาณอย่างนั้น Quarantine แล้วก็มี โอ้ อันนี้ไล่ออกเลยหรือวะ Liquidation จัดการไล่เขาออกไปถ้าเกิดมั่นใจว่าเขาติดเชื้อแน่นอน Survivor Block นะครับผมสำหรับผู้ที่มีอาการไม่บ่งชัดไม่ได้บ่งชี้ถึงการติดเชื้ออพวกเขาจะได้รับการอพยพในภายหลังแล้วก็ you will notice แล้วคุณก็จะได้รับรางวัลด้วย Survivor Block ก็คืออาการที่ไม่มีอะไรติดเชื้อคือเครื่องหมายติ๊กถูก
This subject only shows one symptom,
ผู้รอดชีวิตคนนี้มีอาการติดเชื้อแค่อย่างเดียวเท่านั้น
but it's unclear.
แต่มันก็ยังไม่ชัดเจนดังนั้นส่งเขาไปที่ quarantine ก่อนดีกว่า แล้วเราจะได้ตรวจสอบเขาได้ โอเค มึงหกสิบสามเลยเหรอโอ้โหเฮีย ทำไมมึงดูหนุ่มจังวะ แค่หัวล้าน แล้วกูต้องส่งไปใช่ไหมเนี่ยโทมัสเดวิส quarantine แต่อาการของมันก็แค่ติ๊กถูกไม่ใช่เหรอวะ
Mark them.
คอยตรวจดูอาการของพวกเขาระบุอาการแล้วก็จัดประเภทของพวกเขา ขอให้โชคดีแล้วกันนะ ไปดูหน่อยสิ
Verified.
ไม่น่าจะหนักโอ้แต่มึงหนักแล้วอย่างเงี้ยเฮียคุยคนเดียวด้วย
Quarantine status.
อือหือ